ครับผม สวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะ เป็นแนวทาง 16 ตุลาคม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย เราไป ชมด้วยกันใบนี้ครับ แนวทาง ชุดคู่บนล่างท่านพัชมน ท่านก็แบ่งปันคู่เดียว38นะ คู่เดียว38 138 038 แล้วก็คู่ล่าง78 71 72 81 82 87ก็ขอบคุณจริงๆแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจด้วยนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ ใบนี้ก็ แนวทางวิ่งบนล่าง แบบ2ตัว ก็แบ่งปัน6 7แบ่งปัน6กับ7นะท่านผู้ชม แบ่งปัน6แล้วก็แบ่งปัน7แบ่งปัน2ตัววิ่งบนล่าง ก็ แนวทางยืนนะท่านแนวทางยืนเจ้า ของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ก็ แบ่งปันแนวทาง วิ่งนะวิ่งตัวเดียว วิ่งตัวเดียวแล้วก็จับชุดนะท่านผู้ชมนะ ก็ แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แบ่งปัน7ตัวเดียว แนวทางที่แล้วก็แบ่งปัน5แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน7ตัวเดียวจับคู่1 4 1 5 2 4 2 5 1 2 4 5 และก็ชุด 714 715 724 725 ท่านก็ แบ่งปัน รวม10ชุดแล้วก็วิ่งตัวเดียวนะ ขอบคุณมากครับ ต่อไปครับผมใบนี้ ประกอบ ท่าน ประกอบก็แบ่งปันวิ่ง9กับ0วิ่ง9แล้วก็วิ่ง0นะ แล้วก็แบ่งปันชุด3 9 4 7 9 4 2 0 4 5 0 4 คู่93 94 97 98 02 04 05 08ประกอบนะท่านประกอบเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ เกษม แบ่งปันแต้มรอสอนอชุน ท่านก็แบ่งปัน แต้ม2 3 5 0 4 9เต็ม2เต็ม3เต็ม5เต็ม0เต็ม4เต็ม9และก็ท่านก็แบ่งปันชูนนะ เต็มชูนที่2 3 5 4 9นะ เกษมเนาะเจ้าของแนวทางเต็มรอสอนอ110หน่วย ต่อไปครับผม ใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง3ตัวตรอง เคปหน้าจอได้นะท่านผู้ชม ก็แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ ผ่านตรองด้วยนะผ่านตรองด้วย แนวทางใหม่นี้ครับผม ก็ แบ่งปัน0 0 8 8 0 8 0 0 9 8 0 9 0 1 8 8 0 8 0 1 9 8 1 9 0 8 0 9 1 8 1 9นะ ก็เด่นบน8กับ9ดึง9นะ ก็ขอบคุณข้อมูล แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตผ่านครบนะ3ตัว110หน่วย ต่อไปครับผมใบนี้หลักหน่วยบน แบบ6ตัว อีกหนึ่งแนวทางด้วยนะ แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชมนะผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันอีกแล้วแบ่งปัน789 012 789 012นะ ก็ แบ่งปัน6ตัวเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆแนวทางที่แล้วก็ผ่านนะท่าน อดีตก็ผ่าน ถ้าผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วผ่านมาแล้วก็ขอบคุณมากนะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจต่อไป ไปต่อ กันเลย ท่านนี้ ต่อไปครับผมใบนี้ ทะเลใจ ใบนี้ก็เป็นแนวทางทะเลใจแบ่งปัน69 79 89 53เท่าที่58 49 90 วิ่ง9ตัวเดียว และก็ชุด669 569 869 940นะท่าน ทะเลใจเนาะเจ้าของแนวทางนะ ขอบคุณอย่างมากจริงๆสำหรับข้อมูล ไปต่อกันครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปัน89นะ89และก็ชอบ8 82 83 94 97 497 382นะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับท่าน สตางค์บนล่าง แบ่งปันนะท่าน แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ ท่านสตางค์ก็แบ่งปัน2 3นะท่านผู้ชมนะ2กับ3นะ แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง2 3แนวทางที่แล้ว8 9ผ่าน9นะผ่าน9หลักหน่วยล่าง สตางค์นะเจ้าของแนวทาง ขอบคุณจริงๆข้อมูลต่อไปครับผมใบนี้ครับท่าน ใบนี้ก็รวมตัว ชุด3ตัว จากหลายแนวทางนะท่านผู้ชมนะ แนวทางชนหลักหน่วยดับบน หลักสิบ ครบบนนะท่าน ดับเต็มเด่นเต็มนะท่านผู้ชมนะหลักร้อยสิบหน่วย ก็ คัดมาแล้วนะ ท่านก็รวบรวม แค่3ชุดนะท่าน ดับเด่นเหลือจับชุดนะ5 7 9 8 7 6 7 7 9ก็แบ่งปันแค่3ชุดให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆต่อไปครับผม ใบนี้ครับ ใบนี้ก็แนวทาง10หน่วย10หน่วย2ตัวล่างนะ ท่านผู้ชม อดีต ผ่านนะ4 6 2 8 9 4 3 7 5 9นะกลับตัวด้วยนะกลับตัวด้วย แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันอีกแล้วนะ หลัก10 4 5 6 8หลักหน่วย1 2 0 9จับคู่4 1 5 1 6 1 8 1 4 2 5 2 6 2 8 2 4 0 5 0 6 0 8 0 4 9 2 9 6 9 8 9นะท่านผู้ชมนะ ก็แบ่งปันรวม16ชุดนะรวม16ชุดเป็นแนวทางนะ2ตัวล่างกลับตัว ไปต่อกันเลยใบนี้ครับท่าน แบ่งปันแนวทาง ดับเหลือเด่นนะดับเหลือเด่นหลัก หน่วยบนนะท่านผู้ชม จากหลายแนวทางครบบน และก็แนวทางหลักหน่วยของขุนพิพร คัดแล้ว ก็เหลือเด่นที่96นะ9กับ6นะ ก็เหลือแค่2ตัวเป็นแนวทาง96ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ท่านผู้ชมก็ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนนะ เราพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับนะ